อันนี้ผมก็มารีโนเวทนะครับ ระบบไฟนะครับ ของเดิมนะครับ ไม่ได้ร้อยท่อนะครับนี่ผมก็เดินสายร้อยท่อให้ใหม่หมดนะครับ อันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่า ระบบไฟเนี่ย มันไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะครับ มันมีที่มาที่ไปนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ การใช้สายไฟไม่ถูกนะครับ ใช้สายไฟไม่ถูกนี่คือยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ อันนี้ผมอยู่บนฝ้านะครับ อันนี้เป็นสายไฟ ไม่รู้ว่าโดนวงจรไหนมาครับ คือมัน มันเสื่อมสภาพนะครับ เกิดจากสายร้อนเกินนะครับ ไม่รู้ว่า มันโดนอุปกรณ์ชนิดอะไรนะครับ น่าจะเป็นใช้กระแสไฟสูงนะครับ คือมันเสียยังไงนะครับ คือปกติแล้วเนี่ย มันจะปอกง่ายนะครับ สายพวกเนี้ย สายเดี่ยวพวกเนี้ยมันจะปอกง่ายนะครับ แค่เราจิกจิกจิก จิกเปลือกนะครับ จิกเปลือกออกหน่อยเดียวปุ๊บรูดก็ออกแล้วครับผม แต่อันเนี้ยรูดไม่ออก แต่ผมจะมาเฉลยว่าทำไมมันรูดไม่ออก อันนี้เป็นสายไฟยังดีอยู่นะครับ ยังอ่อนยังนิ่มอยู่นะครับ นี่เราก็จิกจิกเบาๆเองนะครับ ไม่ต้องถึงทองแดงนะครับ เนี่ยก็ใช้มือรูดได้เลยครับ น่าจะติดทองแดงนะครับ อันนี้อันนี้รูดได้เลยนะครับ ใช้มือรูดได้เลยนะครับ นะ แต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ยที่รูดไม่ออกนะครับ เฉือนยังไม่อยากออกเลยครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันความร้อนมันความร้อนสะสมมันเยอะครับ สะสมเยอะเนี่ย มันจะพาสายไหม้ มันไหม้ได้ยังไงก็ความร้อนครับ เกิดความร้อนในทองแดง แล้วตัวเนี้ยจะสังเกตนะครับ ว่าฉนวนเนี่ยเริ่มหลอมละลายติดกับทองแดงนะครับ นะครับ จะเริ่มจะเริ่มนะอันนี้โฟกัสให้ชัดๆจะเห็นครับ คือทองแดงเนี่ย มันเกิดความร้อน ร้อนมาก ร้อนเกินที่มันจะรับไหวนะครับ มันก็พาให้โลหะ ทั้งเส้นเนี่ย ร้อนหมดนะครับ ร้อนหมดแล้วมันก็จะพาสายร้อน สายร้อนก็จะเกิดเนี่ยมันจะไหม้ มันจะไหม้โดยอัตโนมัติของมันครับ เพราะอะไรครับ มันมีความร้อน อุณหภูมินะครับ แล้วก็ออกซิเจนครับ มันก็เกิดเป็น เป็นไฟขึ้นมา ขึ้นมานะครับ อันนี้คือมันพร้อมจะไหม้แล้วนะ คือ เดินระบบไฟเนี่ยต้องคำนวณวงจรให้เป็นต้องรู้โหลดนะครับ ไม่ใช่ว่า เดินยังไงก็ได้นะครับ ถ้าใช้สายใหญ่เกิน ก็ดีครับใช้สายใหญ่ก็ดีนะแต่มันเกิน มันแพง มันมันเปลืองงบโดยไม่ใช่เหตุครับใช้สายใหญ่ถ้าสายถ้าใช้สายเล็กเกินไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย บอกไม่ได้ครับ เนี่ย ต้องกี่ปอก รูดไม่ได้เลยทั้งเส้นเลย ทั้งเส้นเลย นะเดี๋ยวผมเอาสายดีๆมาอีกอันนี้อันนี้สายดี เนี่ยสายดีๆสาย